สวัสดีค่ะ เส้นสายลายถักโครเชต์ by กุ้งนะคะ ใน part ที่ 2 ของน้องกระต่ายชุดแดง เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ใน part นี้เราจะถักหู
เพิ่มจากคลิปที่แล้ว
แถวที่ 1 ก็จะขึ้นต้นด้วย Magic Link หรือ MR แล้วก็ต่อด้วย 6x
ความยาวของน้องตัวก็จะเป็น 4 นิ้วนะคะ ถ้ารวมหูก็จะเป็นประมาณ 5 นิ้ว อย่าลืมถักหมดแถวแล้ว เลื่อนห่วงปิดสีแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ
เสร็จแล้วก็ต่อแถวที่ 2 ด้วย 6V
6V ก็คือถัก x 2 ครั้งลงในช่องเดียวกันเป็น 1V นะคะ 6V ก็คือลง 6 ช่อง เราก็จะได้ทั้งหมด 12x ใน 1 รอบวงของเรานะคะ
แถวที่ 3 นะคะจะเป็น 6 วงเล็บ XV ก็ถัก x 1 ครั้ง แล้วก็ถัก x อีก 2 ครั้งลงในช่องเดียวกันก็จะเป็น V นะคะ แถวที่ 4 กับแถวที่ 5 จะเป็น 18x แถวที่ 6 จะเป็น 6 วงเล็บ XA หมายความว่าถัก x 1 ครั้ง แล้วก็ไปรวบห่วงของช่องที่ 2 กับช่องที่ 3 ติดกันให้เป็น A นะคะ แถวที่ 7 ถึง 8 จะถัก 12x แถวที่ 9 จะถัก XA และ
เราจะถักทั้งหมด 4 ชุด เราจะมี 4 แล้วก็วงเล็บ XA นะคะ หมายความว่าเราจะถัก x 1 ครั้งและอีก A 1 ครั้ง
แถวสุดท้ายเราก็จะปิดแถวเป็น A อันนี้ก็จะเสร็จจากหู ในส่วนของกระโปรงเราจะใช้การขึ้นด้วยโซ่นะคะ เราจะใช้โซ่ทั้งหมด 20 โซ่
ในสัญลักษณ์ของโซ่ก็คือเป็น CH นะคะ เราก็จะนับไปทีละโซ่ทีละโซ่ หรือสัญลักษณ์เขาก็จะแทนด้วยเลข 0 นะคะ เราถักไปแล้ว 20 โซ่นะคะ เราก็จะย้อนกลับมานะคะ ก่อนที่เราจะมาต่อโซ่ให้ติดกัน
เราก็จะขึ้นบรรทัดที่ 2 ด้วย 20x
พอได้บรรทัดที่ 2 แล้วนะคะ เราก็ถึงจะมาต่อ x สุดท้าย แล้วก็มาต่อกับโซ่แรกที่เราขึ้นในบรรทัดที่ 1 เพราะว่าถ้าเราต่อแบบนี้ลายถักของเราก็จะไม่บิดนะคะ ถ้าเราต่อตรงโซ่เนี่ย โซ่เขาอาจจะบิดเป็นเกลียว ทำให้ลายของเราบิดไปด้วย เพราะงั้นถ้าเราขึ้นในบรรทัดที่ 2 แล้วค่อยมาต่อนะคะ ลายก็จะได้ไม่บิด พอเสร็จจากบรรทัดที่ 2 แล้ว เราได้ 20x ใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะมาทำ 2V ในบรรทัดที่3 ในบรรทัดที่3เนี่ยเราก็จะทำ V ทั้งหมดคือ 20V ก็จะได้เท่ากับ 40x ต่อไปบรรทัดที่4ก็จะเป็น 40x ในบรรทัดนี้ทุก x เราจะคั่นด้วยโซ่1ครั้งหรือ CH 1ครั้งทุกช่องเพื่อทำการขยายกระโปรงนะคะ บรรทัดที่5จะเป็น 40V ในแถวที่5นี้นะคะ เราก็จะถักทุก V จะคั่นด้วยโซ่2ครั้งหรือ 2 CH นะคะ เพื่อให้กระโปรงเขาบานมากขึ้นจะเป็นแถวสุดท้ายของกระโปรงแล้วค่ะ เราได้ส่วนประกอบของน้องกระต่ายเสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบตัวกันเลยนะคะ ในขั้นแรกเราจะมาประกอบเป็นหูก่อนนะคะ ใส่ทั้งสองหูเลย แล้วก็มาติดแขน เรามาติดแขนที่หลังเพราะว่าเราจะต้องใส่ชุดให้น้องก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเย็บแขนติดกับชุดไปเลย ป้องกันชุดที่เขาจะหลุด แล้วก็มาเย็บจมูกกับปากติดกันนะคะ เราใช้ด้ายสีแดงนะคะ แล้วก็ติดตาด้วยกาว หรือใครจะใช้ตาแบบที่เย็บติดก็ได้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตกแต่งน้องให้เรียบร้อยนะคะ เก็บปลายด้ายให้เรียบร้อย อันนี้เป็นน้องกระต่ายที่เราได้ออกมาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะนำไปใช้งาน จะเป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะ หรือจะไปห้อยหูกระเป๋าก็ได้สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้า ใน EP หน้าเราจะมีสัญลักษณ์ใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย เป็นการถักสำหรับมือซ้าย ส่วนมือขวาก็สามารถเอาไปถักได้เช่นกัน ติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ